รายการหมอยาคู่ประชาชน
คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยกันดีกับโรคกระเพาะ และเมื่อมีอาการปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดแสบร้อนบริเวณกลางอก เลอเปรี้ยว หรือมีรสขมในปาก คุณผู้ฟังก็มักจะคิดว่าเป็นโรคกระเพาะเสมอ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คุณผู้ฟังอาจจะเป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่ก็ได้ หรือเรามักจะเรียกกันว่าเกิร์ดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะ มักจะไปซื้อยามากินเองนะคะ ทำให้การรักษาไม่ตรงจุด แล้วก็การรักษาก็ไม่หายสักทีค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาพูดถึงโรคกรดไหลย้อนกันนะคะ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้รู้ว่าเมื่อมีอาการอย่างไรจึงจะเรียกว่ากรดไหลย้อน และจะมีวิธีการรักษาอย่างไรค่ะ
ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่ากรดไหลย้อนมันคืออะไร แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ซึ่งภาวะกรดไหลย้อนนี้คือภาวะที่มีน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดไหลย้อนขึ้นไปในหลอดอาหารนะคะ เนื่องจากความผิดปกติของหูรูดที่กั้นระหว่างกระเพาะอาหาร เมื่อน้ำย่อยไหลขึ้นมาถึงบริเวณหลอดอาหารก็จะสร้างความเสียหายได้ค่ะ และหากเป็นระยะเวลานานๆก็อาจจะทำให้เกิดมะเร็งหลอดอาหารได้เหมือนกันค่ะ
เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะ ว่าเราเป็นโรคกรดไหลย้อน
อาการบ่งบอกนะคะ ก็จะมีอาการแสบร้อนบริเวณกลางอก เรอเปรี้ยว จุกเสียดแน่นท้อง คลื่นไส้อาเจียน และอาจจะมีอาการไอแห้งๆ เสียงแหบ เจ็บคอร่วมด้วยค่ะ
แล้วมันมีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคกรดไหลย้อนบ้างไหมคะ
มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ก็คือพฤติกรรมของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่มีรสจัด รับประทานอาหารใกล้เวลาเข้านอน ภาวะตั้งครรภ์ ดื่มสุรา สูบบุหรี่ หรือดื่มกาแฟ ใส่เสื้อผ้าที่คับ ก็สามารถเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ค่ะ
ถ้าเราเป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วเราจะรักษายังไงดีคะ
การรักษาที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานั่นเองค่ะ
การรักษาด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ต้องมีทั้งด้านการบริโภคและการดำเนินชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วคุณรู้ไหมว่าเราจะต้องปรับพฤติกรรมยังไงบ้าง
รู้ค่ะ ถ้าเป็นด้านการบริโภค เราควรรับประทานอาหารปริมาณพอดีในแต่ละมื้อ ไม่ทานจนแน่นท้อง หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง อาหารรสจัด หลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟ น้ำอัดลม การสูบบุหรี่และดื่มสุรา ส่วนด้านการดำเนินชีวิตก็อย่างเช่น ไม่นอนหรือเอนกายทันทีหลังรับประทานอาหาร ควรเว้นอย่างน้อย 3 ชั่วโมง ควรนอนยกหัวให้สูงประมาณ 6-10 นิ้วจากพื้นราบ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และรักษาตนไม่ให้เครียด ควรสวมเสื้อผ้าหลวมสบายตัวไม่รัดเข็มขัดแน่นค่ะ เอาละค่ะ เราพอจะเข้าใจเกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนกันมาพอสมควรแล้ว แต่การปฏิบัติตัวให้ห่างไกลโรคก็อยู่ที่ว่าเราจะดูแลตนเองอย่างไร สุขภาพร่างกายเป็นเรื่องละเอียดอ่อน หากไม่หมั่นสังเกตหรือดูแลปัญหาเล็กๆ อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หรืออาจจะเกินเยียวยาได้ ดังนั้นควรหันมาใส่ใจกับสัญญาณเตือนจากร่างกายสักหน่อย จะได้รู้ล่วงหน้า ดั่งคำโบราณที่กล่าวไว้ว่า การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
รายการหมอยาคู่ประชาชน โดยคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ